สวัสดีค่ะ พาทุกคนมาชมวิวนะคะ อันนี้ค่าชมวิวคนละ20 บาทใช่ไหมคะพี่ ใช่ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
เอา
ถามเจ้าของ
อ๋อ นึกว่าเก็บสตรอเบอรี่ขายแล้วก็เลยแวะเข้ามาดูนะคะ <laughs> อันนี้เก็บหญ้าใช่ไหมคะ
เนื้อที่ก็บ่ช่องไปไถลูกเนาะ เนื้อที่ก็บ่ช่องไปไถลูกเนาะ เก็บ
คนละ20เนาะ แล้วจ่ายตรงไหนอะคะ
ใช่คุณเสื้อสีแดง
อ๋อ ไปจ่ายตรงนู้นเนาะ โอเค <laughs> โอเค เดี๋ยวหนูเดินไปจ่ายค่ะ อุ้ยวิวสวยสุดๆเลย บรรยากาศพาชมไร่สตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าพวกพี่เขากำลังถอนหญ้าอยู่นะคะ ยังไม่มีลูกออกมานะคะ อันนี้ประมาณเดือนไหนอะคะพี่ ถึงจะมีลูกออกมาได้
โอ้เดือนหน้า
อ๋อ เดือนหน้าช่วงธันวาเนาะ ธันวา อันนี้คือเด็ดหญ้านะคะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย ว้าว น่าอยู่มาก บรรยากาศดีสุดๆ รถก็ผ่านไปผ่านมา <laughs> เป็นชาวเขานะคะทุกคน เรามาแล้วเราก็เลยต้องแบบว่าเอาให้คุ้มค่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์พี่เขานะคะ ห้ามเก็บในสวน สวยงามติดภูเขานะคะทุกคน แดดก็ร้อนนิดนึงแต่ว่าอากาศเย็นสบาย นี่ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะทักทายเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
พักอยู่นู้นเหรอ
อ๋อ หนูมาเที่ยวพอดีหนูนึกว่าเก็บสตรอเบอรี่ขายแล้ว
อ๋อ ค่ะ
อันนี้หนูมา2คนนะคะ
ค่ะ ก็เริ่มให้ลูกค้าเก็บแล้ว
ขอบคุณนะคะ
แต่ว่าตอนเช้าเขาเข้ามาเก็บก็เลยไม่เห็นมีแล้ว
อ๋อ อ๋อมันไม่ค่อยมีแล้วเนาะ
เพิ่งออกค่ะ เพิ่งออกก็เลยไม่เยอะก็เลย
อ๋อ ถ้าที่พักของพี่เป็นตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ คืนเท่าไหร่อะคะ
ก็ราคาก็2,000 1,500สองคนอย่างเงี้ย
อืมถ้า2 คน
วันธรรมดาก็ พันหนึ่ง
ถ้า2คนนี่คือ1,500ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่วันธรรมดาก็1,000ก็ได้อยู่
อ๋อ แล้วมีกับข้าวมีอะไรเสิร์ฟไหมคะ หรือว่ายังไง
อ๋อไม่มีค่ะ
อ๋อ เราต้องสั่งมากินเองหรือว่าไปหากินเอง
ก็คือว่าหนึ่งพันบาทก็ 1,000 บาทก็คือว่าไม่มีแล้ว
อ๋อที่พักอย่างเดียวนะคะอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอ ถ่ายภาพถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศหน่อยนะคะ
ค่ะดอกไม้ตรงนู้นก็มีนะคะ
ตรงไหนอะคะพี่ อ๋อ ฝั่งนู้นก็ถ่ายได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะโอเคค่ะ เนี่ย เมื่อเช้าเขาให้เก็บแล้วทุกคนแต่ว่าตอนเนี้ย คือเขาเก็บไปหมดแล้วนะคะ นี่มันจะมีลูกประมาณนี้ มันก็จะไม่ค่อยสุก เจ้าของ อันนั้นที่พักก็มีนะคะ ถ้าวันธรรมดาเป็นคืนละ1,000 2 คนนะคะ ไม่มีกับข้าวนะคะ ก็น่าอยู่อยู่นะคะ ทุกคนบรรยากาศดีมากเลย ดูสิ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนจ้า เอาบรรยากาศวิวสวยๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ